ในชีวิตนี้มันยังมีแฟนมาสามคน คิดว่าจะแต่งงานกับทุกคนเลย <laughs> คนที่สองอันนี้ขนาดมีเขามีแหวนมาขอคุณพ่อหนูแล้ว แล้วก็กลัวแล้วก็หายไปเลย ตอนที่คิดถึงเวลานั้น อันนั้นเป็นเวลาที่สับสนมาก รู้สึกเจ็บปวดมากๆเลย เพราะว่าไม่มีคำตอบว่าทำไมถึงมันเกิดขึ้น เราทำอะไรผิดไปไหม มีแบบไม่มีแบบความลากันที่สมบูรณ์เนาะ มันไม่มีแบบเหตุผลที่ดีๆ หรืออะไรแค่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแต่งงานกับเธอ แล้วก็วันต่อไปก็คือทำไม่ได้ไปก่อนนะ แล้วก็มันมันเป็นทั้งช็อกทั้งเจ็บปวดทั้งผิดหวัง ทั้งกลัว แล้วจำได้อีกทีหนึ่งวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้ามากระซิบ เรามีดีกว่านี้ให้เธอ